ส่วนเหตุการณ์นี้อันนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนคุณผู้ชมเลยค่ะอย่าประมาทแม้แต่นิดเดียวค่ะรถคันหนึ่งเนี่ยก็คือ ไปอยู่ตรงทางกั้นรถไฟมีไม้กั้นนะคะรถไฟกำลังมาแต่เขาคิดว่าแป๊บเดียวไม่เป็นไรเขาวิ่งฝ่า รถไฟไปค่ะแต่ปรากฏว่ารถมันติดแล้วไม่ทันค่ะเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถคันนี้ขึ้นจนได้ค่ะ โอ้โหลุ้นระทึกจริงๆคุณผู้ชม
ครับ
เนี่ยค่ะคือจะเห็นว่าไม้กั้นเนี่ยมันกั้นแค่ครึ่งทาง
ฮะ
ใช่ไหมมันรถมันไปได้แต่อันนั้นคือหมายความว่ารถไฟกำลังมา
โอ้ ยังอุตส่าห์เนาะ
เขาก็ไม่อาจจะรีบหรือจะอะไรก็ไม่ทราบนะคิดว่าไม่เป็นไรหรือยังไงก็ไม่ทราบไปค่ะแล้วไปติดอยู่ตรงกลางรางรถไฟมา
อืมไม่น่าน่ะไม่น่า
เนี่ยค่ะมันกระชั้นมากๆนะคะก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะรถไฟชนมีสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะประมาณตีสี่แถวแถววัดพนัญเชิงตำบลคลองสวนพลูค่ะรถเก๋งคันสีขาวคันนี้ที่ไปไม่ได้เพราะว่าตกอยู่ในร่องรางรถไฟเห็นไหมสภาพด้านหน้าพังยับเลยถุงลมนิรภัยทำงานนะคะรถไฟบรรทุกตู้เปล่ายี่สิบตู้จอดอยู่รางที่สามที่กำลังมุ่งหน้าใกล้จะถึงสถานีพระนครศรีอยุธยาอยู่แล้วมันเจอเหตุการณ์ชนกับรถคันนี้ค่ะคนขับรถไฟบอกว่าเขาขับมาจากบางซื่อจะไปรับน้ำมันดิบที่พิษณุโลกมองไม่เห็นรถจริงๆค่ะเพราะว่ามันมืดค่ะมาเห็นอีกทีใกล้จะชนแล้วก็เปิดสัญญาณหวูดรถเตือนนะคะแต่ว่าจังหวะนั้นมันกระชั้นมาก เบรกไม่ทันแล้วจริงๆค่ะกู้ภัยพระนครศรีอยุธยาบอกว่า ตอนที่มาถึงที่นี่เนี่ยคนขับไม่อยู่แล้วคุณณัฐพงศ์นะคะคนขับเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเป็นผู้ชายพอจังหวะชุลมุนทิ้งรถหนีไปเลยค่ะนะคะก็น่าจะไม่เป็นอะไรมากแต่ว่าดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยนะคะรถพังยับเลยนะคะตรงจุดนี้ชาวบ้านบอกเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยแล้วเขาก็ให้ข้อสังเกตมาบอกว่าที่กั้นเนี่ยมันสั้นพอกั้นสั้นปุ๊บเนี่ยคนมักง่ายก็ชอบฝ่าฝืนแบบไม่กลัวอันตรายนะคอยหลบเลี่ยงที่กั้นตลอดเลยไม่อยากจะเสียเวลารอรถไฟแต่นี่แหละค่ะนี่คือผลของการที่ไม่อยากเสียเวลารอรถไฟค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนคนก็เห็นก็บอกประชาชนก็บอกว่าวิ่งหนีไปแล้วครับนะ แล้วก็
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นน่าเป็นผู้ชายครับ
อ๋อ
ครับผม
ประชาชนบอกว่ามากี่คน
มาคนเดียวครับรถน่าจะตกร่องครับ
อืม
ตกร่องแล้วก็รถไฟเขากดอูดสามสี่รอบนะครับ แล้วคนก็วิ่งหนีออกจากรถไปเลยครับ
อืม ปกติตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหม
บ่อยมากครับตรงนี้
อืมเบื้องต้นตอนนั้นล่าสุดที่ชนอะไรฮะ
เพราะฉะนั้นชนมอเตอร์ไซค์กับ สองคนเสียชีวิต นะ
แม่กับลูก
ใช่ครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมอย่าคิดว่านิดเดียวอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นจากความคิดแบบนี้ค่ะนิดเดียวแป๊บเดียว
นิดเดียว อืม
นะคะ